สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะใน
ควี
Queen Tube วันนี้นะคะ
นชื่อ
พวกเราอยู่กับช่อง Fun Family นะคะครอบครัวหันษาค่ะ น้องบัวแล้วก็คุณแม่แหม่มนะคะวันนี้เขาก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ค่ะ ที่ไหนน้องบัวน้องบัว
บีแคทคาเฟ่ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ B Cat Cafe นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะมากินข้าวกันนะคะมามีเตรียม challenge มาให้น้องบัวกับน้องควีนนะคะ ได้เล่นกันค่ะนี่ทั้งสองคนนะคะ มีครกส้มตำอยู่ข้างหน้าแล้ว แล้วก็กติกาเป็นยังไงคะคุณแม่แหม่ม
ก็คือว่าจะให้ทั้งสองคนนะคะ เป่ายิงฉุบกันแล้วก็เลือกถุงวัตถุดิบจากแม่แหม่มหรือว่ามามีแอนก็ได้ใครเป็นคนเป่ายิงฉุบชนะก็จะมีสิทธิ์เลือกก่อน
ใช
เพื่อที่จะใส่ลงไปในส้มตำก็คือเราก็คล้ายๆกับว่าทำส้มตำพิสดารนั่นเองนะคะ
่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้น
เริ่มกันเลยไหม
เริ่มกันเลยค่ะ
เย่ เป่ายิงฉุบ
เรายิง
โอ้ยคนสองคนนี้
เป่ายิงฉุบ
ใจตรงกันเลยอ่ะโอ้น้องควีนแพ้เพราะฉะนั้นนะคะพี่บัวนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าพี่บัวจะเลือกถุงจากมามี่แอนหรือว่าจากคุณแม่แหม่ม
แม่แอนค่ะ
โอเคส่วนน้องควีนนะคะจะได้ถุงจาก แม่แหม่มเราจะเปิดพร้อมกันนะลูกว่าข้างในจะเป็นอะไร
ว้าว
หนึ่งสองสาม
สอง
ว้าว
เย้
มันคือของที่หนูอยากกินมากเลยคือช็อกคือแบบ
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่เอาถุงมาลูก
มัชเมลโล่แต่ค่าใส่ในส้มตำเนาะ
เย้
ใช่ค่ะใส่ไปในส้มตำเลย
ใส่เลย
แต่ไม่คิดว่าจะเข้ากันไหม
น้องควีนใส่เลยลูก
อันนี้คิดแคท
ไม่ ก็มันคือส้มตำพิสดารไงลูกมันไม่เข้ากันอยู่แล้ว
มันก็เข้ากันนะ มันก็แบบเป็นเมนูแบบหยินหยางไง
มันคืออะไรอะคะ
ต้อง เปิดล็อกปลดล็อกปลดล็อกใส่
มันเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็น
มันเป็นคิดแคทอะค่ะ
ให้หมดเลย
คิดแคทชาเขียว
อุ้ยจริงไม่เคยกินคอนวัน น้องควีนใส่หมดไหมคะ
ไม่เหมาะค่ะ
เป็นไงบ้าง
เข้าไหมอ่ะ
ปลาร้ารสชาติดีมากเลยค่ะ
อร่อย
แต่เพิ่ม
ต่อเลย ต่อไป
เป่ายิงชุบ
คือกระดาษกับค้อน
ใครอะ พี่บัวชนะ
บัวชนะ
พี่บัวเลือก
เลือกของแม่อะ
แม่แหม่มค่ะ
นี่น้องควีนได้ของหมอมีลูก
เปิดพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เย้
โหแก่ทุกเม็ด
วาซาบิใช่ไหมอันนั้นอ่ะ
วาซาบิ
ใช่ค่ะ
โอ้
น่าจะเข้ากันนะมันจะเผ็ดแบบอร่อย
ปกติแล้วแบบชอบกินนะคะอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้น้องคุยอันนี้ตาลีชอบ
อันนี้เข้ากันแน่นอน
รสเผ็ดใช่ของน้องควีนเป็นทาโร่รสเผ็ดค่ะใส่เลยลูก
วาซาบิน้องคุยใส่แค่นี้ค่ะ
แค่นี้พอ
ว้าว
บัวเอาถุงให้แม่ด้วยลูก
ใส่ยัง
ใส่แล้วค่ะ น้องข้าวแล้วน้องหน่อยค่ะ
เอาถุงมาให้แม่ด้วย
She didn't put this one. Queen, you put or not?
Yes, here.
Oh, it's just a little bit. Put more.
ไปยาวยิงยาวปากกระเป๋า
กระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ
ยิงชุบ
นะพี่บัวเลือกค่ะ
แม่แอนค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
อ้าวน้องควีนเปิดพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้โหโคตรเข้ากันมากเลยประชด
โอ้
นี่นะคะ ไม่
ฝอยทอง
เข้ากับของเผ็ดมาก
เอาถุงมาลูก
เข้ามาก
เข้ามากเลย
เข้าที่สุดเลยฝอยทองส้มตำ
โอ้โห
เฮ้ย
แกะดีๆ
แกะสวยนะหนู
แล้วก็หยิบออกมาเป็นก้อนก็ได้ลูก แค่นั้นแหละหยิบออกมาเลย
หนูแกะไม่เหมือนเดิมที่หนูเคยแกะ
แกะเลยลูก
ใส่สักสองชิ้นนะคะ
ค่ะ
บัว
โอเค
สามดี
ใส่ฝอยทอง
นี่หนูใส่ไป
แล้วแต่พี่บัวเลย
สามดีกว่า
ปรึกษาคุณแม่ไงว่าเดี๋ยวต้องช่วยกันกิน
เอา
โอเค
น้องควีนกล้วย
ใส่ไปครึ่งหนึ่งค่ะ
ยับยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ชนะทุกรอบเลย
กระดาษใช่ไหมอ๋อกรรไกร
แม่แหม่มค่ะ
อันนี้ค่ะน้องควีน
ค่ะ
หนึ่ง
อ่ะเปิดพร้อมกัน
ส้ม
สองสาม ว้า
ส้ม
มาม่ายำยำ เฮ้ยแต่มันน่าจะเข้ากันนะคะน่าจะเข้ากันเนาะ
เข้ากันใช่ไหมอันนั้นเป็นมาม่ารสอะไรคะ
มา รส
ยำค่ะ
ยำยำรสอะไร
ต้มขาไก่
ต้มขาไก่ค่ะ
โอ้ชอบกินมากเลยรสนี้
โอ้ยน้องคุย
ยังไม่เคยกิน
อร่อย
ชอบ
เลย
อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้น้องคุยชอบ
กินน้ำลายเลยพอบอกอร่อยเนี่ย
อร่อยจริงๆแล้วส้มนี้เราใส่ไปทั้งลูกหรือว่า
กี่แกะกลีบไหมแกะกลีบเนาะ
โอ้โหส้มตำ
โอ้โหมามีสเปรย์นี่ส้มชัดๆ
โอ้มันขอโทษลูก
ดูสีมากน่ากินเลยมุ้งมิ้งน่ารัก มุ้งมิ้งมากมีหัวใจด้วย
ใส่ไปเลยค่ะ
โอ้โหส้มนี้
เอาเลยลูก เอา
สู้ๆ
เอาไปเลยลูกเอาเลยเอาเลยไม่ต้องเลือกใส่ไปหมดเลยลูก เฮ้ย ใส่ไปใส่ไปเข้าไปลูกที่บัวมัชเมลโล่ละลายหมดแล้วค่ะ
อ่ะ
ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงชุบ แม่แอนค่ะ
เอาค่ะของพี่บัวค่ะ น้องพีได้ของแม่แหม่มแล้วนะ
อ่ะลืม
เฮ้ย เหมือนกัน ครั้งนี้เหมือนกันมาก
อะไรลูกไหน
อันนี้เป็น
เยลลี่ ค่ะ
sour gummy worm ค่ะ
หรอเป็นหนอนใช่ไหม
Yummy sour gummy worm
อร่อยแน่งานนี้
เอาค่ะ ใช่งานนี้อร่อยแน่
ใส่เลยลูกใส่เลยค่ะ
ทั้งสองแม่ลูกสลบเลย โอ้เปรี้ยว
แกะให้หน่อย
อร่อยด้วย
ขอกินตัวหนึ่ง
พี่บัวเอาไหม
นี่ยังดีนะโตแล้วตอนเด็กๆเท่าน้องควีนเนี่ยวิ่งหนี
ไม่เอาพี่ไม่ชอบกินหนอน
อะไรอ่ะ
แมวมันไล่หนูวิ่งหนีเลย วิ่งหนีอ่ะ
อร่อยแน่
ไปหมดเลย
กินใส่หมดเลยเหรอลูก ไม่ถามมีสักคำเลยเนี่ย เอาคลุกกันไปลูกคลุกกันเข้าไป
รู้สึกเหมือนเดิมว่าฉันยังไงไม่รู้
ควีนตำกล้วยเละแล้วอ่ะ
ยังยิงยาวกระเป๋ายิงจุบ
ในที่สุดน้องควีนก็ชนะ เลือกของใครลูก
ของแม่แหม่มค่ะ
โอ้โหควีน นี่ของพี่บัวลูก
ขอบคุณค่ะ หนึ่งสองสาม
ก็
โอ้เย่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะเสียงดังเกินลูก
อีกแล้ว
รู้สึกเป็นเยลลี่
ส้มตำกับวิปปิ้งครีมลูกเราจะรอดไหมเนี่ย
จำได้ไหมตอนที่เป็นอันนั้นอะ
ตอนโดนแปะหน้า
ไม่เคยเล่น
เวีย
เอา shake it
ทำไมกิน เหม็นจัง
เฮ้ย
shake it well
ไม่เห็นเหม็นเลย ไม่เห็นเหม็นเลย
ไม่เอาไปจ่อที่จมูกแล้ว
เอาไม่ช่วยเอาไม่ช่วย
แม่
โอ้
เยอะเกินไปไหม
มีสวยแล้ว
ให้หมดเลย อร่อยนะ
บัวอะไรอร่อยคะ
ของตัวเอง ขอตั้งชื่อส้มตำนี้ว่า
อันนี้เหมือนส้มตำคาโบนาร่านะคะ
ท้องฟอดแล้วอ่ะ
อันนี้ต้องเชื่อส้มตำวิปปิ้งครีม
น้องควีนยังจะเอาน้ำอีกแบบน้ำเหลือเยอะมากเลยอ่ะ
แล้วแม่แอนคิดว่าชื่ออะไรดีคะ
คาโบนาร่าเหมือนที่แม่แบบพูดเลยนะคะส้มตำคาโบนาร่า
ส่วนของแม่แบบนี้แบบว่าอะไรดีอ่ะ
ก็ยังคงสีสันแบบส้มตำอยู่นะ
อือฮึ
ยังดู
น่ากินอยู่
อะไรเนี่ยส้มตำ
มีแบบมาม่าเป็นกระจุกกระจุก
ส้มตำซันเดย์
ยัง ได้อยู่นะ อ่ะ
นี่นะคะ
นี่นะคะ
นี
คาโบนาร่า
่ ซันเดย์นะคะ
อะไรคะ เค็ม
เค็มปีเลย
ขอเส้นนะ ขอหนูว่าไม่เผ็ดนะ
มันเค็มเพราะอะไรอ่ะ
เค็มแล้วก็เผ็ด
ไอของที่มันใส่เพิ่งใส่เข้าไปอ่ะ
เค็มโกแก่ยายบัวนี่แหละ เค็ม
ของน้องวิน
มามีหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยเริ่มเผ็ด
ทำไมหนูไม่ทำหน้าหยีเลย
หน้าอะไร
ทำไมหนูไม่ทำหน้าหยีเลยอ่ะหยีนะไม่ใช่
จ้าจ้าจ้า
มีย้ำด้วย <laughs> มามี understand ใช่ไหมคะ
มากเลยค่ะ นี่ของน้องพีมันมีไอ้นี่อยู่ด้วยไงมันมีทาโร่อ่ะ
เผ็ด
ของพี่บัวอร่อยไหมคะ
อันนี้นะเค็มก็คือจากมาม่าโกแก่ เขาตำมาอร่อยอยู่นะ
มีเส้นทาโร่อยู่ด้วย
โอเค
ว่านี้นะคะ
จริงเหรอพี่บัวว่านี่อร่อยกว่า มันอร่อยกว่าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วค่ะส้มตำที่ร้านนี้นะคะ ที่ B Cat Cafe ค่ะ พอตำมาให้เราแบบเตรียมมาให้เราอร่อยมากเนาะ
ใช่คือมาแรกๆอะกลิ่นหอมมาเลย
แต่ ใช่หอม
สำหรับวันนี้นะคะเราสองช่องก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ติดตาม Queen Tube แล้วก็ Fun Family ได้นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย Stay cool and be clean.
ย